อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระโดยผมอุ้มรามินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ อ่ะวันนี้เราก็มาเข้าสู่ อ่า พระ หลักร้อยล้านอีกหนึ่งองค์ครับ นั่นก็คือ สมเด็จวัดระฆังครับ พิมพ์เส้นด้ายครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อของยุคต้นนะครับ จะช่วงปลายรัชกาลที่อ่ารัชกาลที่สี่นะครับ ก็สมเด็จก็แบ่งออกเป็นสามยุคนะครับ ยุคต้นก็อยู่ช่วงรัชกาลที่สี่นะครับอืม อ่ายุคกลางนี่ อ่ายุคต้นอยู่ช่วงอ่ารัชกาลที่สามขอขอขอโทษครับผิด อ่า ยุคยุคกลางนี่อยู่ช่วงรัชกาลที่สี่นะครับ แล้วก็ยุคปลาย อยู่ในช่วง รัชกาลที่ห้าจนถึงช่วงกลางนะครับ ช่วงต้นจนถึงช่วงกลางรัชกาลที่ห้านะครับ อ่าแล้วก็ พิมพ์เส้นด้ายนี้นะครับ ก็จะแบ่งก็จะจำแนก แยกเป็นสองพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้าย เล็กนะครับคือแบบนี้นะครับ กับพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ ก็คือเส้นเขาจะหนาขึ้นมา อะไรอย่างนี้นะครับอ่า ตอนนี้ที่เราจะดูกันก็พิมพ์เป็นพิมพ์เส้นด้ายเล็กนะครับ อืม ก็เมื่อกี้ก็ให้ดูเนื้อก็ให้ดูอีกทีแล้วนะครับ ถามว่าองค์นี้เปิดขายไหมผมก็ได้ เอาไปให้เซียนพระ คนหนึ่งเขากำลังดูอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดคนนี้เขาเขาไม่ซื้อผมก็คงไม่ขายแล้วนะครับองค์นี้ก็คือผมก็เก็บไว้สะสมนะครับ อืม ก็เป็นเหมือนกันหนึ่งในที่นาที่ผมหว่านเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง เป็นอีกทางหนึ่งเป็นนาอีกผืนหนึ่งที่ผมหว่านเอาไว้กับเซียนพระคนนี้นะครับกับองค์นี้นะครับเส้นด้าย ยุคต้นนี่นะครับ อืม ยุคต้นมาช่วงปลายรอสามนะครับต้องต้องไปแก้ข้อมูลหน่อย อ่า จะลองใช้ รังสีแสงรังสี ยู วี นะครับ ในการ พิสูจน์เรื่องแคลไซต์นะครับ ก็จะเห็นมันทำปฏิกิริยาขึ้นมา มากขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะดู เห็นชัดขึ้น เนี่ยนะครับ คือเนื้อยุคต้นนะครับ ก็เป็นเนื้อคลาสสิกนะครับ เนื้อ ผงปูนนะครับ ผงปูนวิเศษนะครับ ที่ผสมผงดินสอพอง ผงอิทิเจ ผงตีสิงเห ผงปัตตผงปัทมังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นยัน ที่แบบว่า เอาไว้ ยังไงอะปกป้องรักษาอะไรอย่างงี้นะครับ คือ ทำได้ทุกอย่างนะครับเนี่ย สำหรับความเชื่อของคน คนไทยในยุค สมัยรัตนโกสินทร์หรือว่าเนี่ยคนที่เขาเล่นหาที่เชื่อใน พระเครื่องสมเด็จนี่นะครับ ก็คือทุกอย่างนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเนี่ยสามัญประจำบ้านพระสามัญประจำบ้านเลยครับก็ว่าได้นะครับเนี่ย เพราะว่าอ่า หลังจากที่สมเด็จโตเสียไปเนี่ยครับปีสองพัน สี่ร้อยสิบหกนะครับก็เกิดโรคห่าระบาดเนี่ยนะฮะเนี่ยเขาก็เอาพวกสมพระสมเด็จเนี่ยไปตำกินอะไรเอ๊ะเอาเอาไปต้มกินนะเออ ต้มดื่มเอาไปตบหัวอะไรอย่างเงี้ย จากโรคห่าที่ว่าตอนนั้นน่ะรักษาไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ในพระสมเด็จก็นอกจากพวกผงดินสอพองที่ลงอักขระ ใน กระดาษชนวนแล้วก็ลบออกเอาผงตรงนั้นนะฮะมาผสมกับพระเนี่ย ก็จะมีพวกเศษซากพระกำแพงนะครับ เศษซากพระกำแพงก็คงใส่ไปหลายอย่างนะครับ เป็นซุ้มกอนะครับ เราก็จะมองเห็นมวลสารอะไรอย่างเงี้ย มีใบลานเผาด้วยมั้งครับเนี่ยหรืออะไรเนี่ย ก็ทำคล้ายๆกับการทำผงนะแต่ว่าเขียนในใบลานแล้วก็เผาอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ ด้วย กล้องอินฟราเรดนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนสี ไฟนะอันนี้เป็นสี เป็นสีขาวธรรมดา เนี่ย ถ้ามีแคลไซต์จริงอ่ะนะครับมันก็ต้องมีพลังงานความร้อนข้างในอ่ะเพราะแคลไซต์เนี่ยมันยังเติบโตอยู่นะครับคือพระเนี่ยยังไม่ตายนะครับยังมีชีวิตอยู่ข้างในนะครับ นี่คือการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ของเนี่ยไสยศาสตร์นะครับ เนี่ยในยุคสมัยที่แบบว่าผีเนี่ยมันมีจริงๆนะแบบมีแต่คนมีคนเห็นอะไรอย่างเงี้ย มีหลักฐานแบบเป็นลายเท้าของแม่นาคเนี่ยนะครับ เออ เดี๋ยวไปดูเรื่องแม่นาคกันเนี่ยเดี๋ยว จบคลิปก่อนครับ ก็จบไปสำหรับการพิสูจน์ ให้ดูด้านหลังนะ นี่นะครับแคลไซต์เลยนะครับ ก็จะมีอย่างอื่นปนๆบ้างนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อืม เดี๋ยวผมให้ดูแสง black light อีกรอบแสงรังสี ยู วี นะฮะ ปิดไฟนิดนึง อ๋อนี่ชัดเลย ข้างหลังเราเห็นแบบ ชัดๆเลยนะครับเนี่ย อืม ก็ สำหรับคลิปนะครับเอ่อ สมเด็จ เอ่อวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ข้างหน้าก็ติดตามรับชมนะครับว่าเนี่ย รายการเซียนพระของเรานะครับเนี่ยจะนำเสนอพระอะไร จะนำเสนอ เรื่องนำเสนอเรื่องราวของพระเครื่องนะครับอะไร มาแบบให้ทุกให้ทุกคนให้ทุกท่านนะครับได้รับชมอีก สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ